สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังและคุณผู้ดูทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันใน 10 อันดับสิ่งมีชีวิตที่ต้องจับสำหรับแผนที่ Scorched Earth ในเกม Ark Survival Ascended ตัวที่ 10 Phoenix มันโก้สามารถพบเจอได้ทุกที่แต่ spawn ยากหน่อย และจะออกมาแค่ช่วง Heat Wave การจับนั้นแสนง่าย ถ้าทำตามวิธีนี้ให้เราตามมันไปจนกว่าอีเวนต์ Heat Wave จะหมด มันก็จะกลับไปเป็นไข่อยู่ที่พื้น ให้เรานำพาราซอมากด skill คลิกขวาเพื่อสแกนหาไข่ หลังจากนั้นก็ทำการทำ trap ไว้เหนือไข่ พอ Heat Wave กลับมาอีกครั้ง มันก็อยู่ใน trap พอดี ต่อจากนั้นก็ทำการฌาปนกิจได้เลย สิ่งที่เปลี่ยนไปในภาคนี้ที่สังเกตเห็น อย่างแรกคือมันสามารถเดินบนพื้นได้ Oh my god impossible มันเกิดขึ้นแล้วครับในที่สุด แถมยังจิกได้อีกด้วยนะครับคุณภาพจะนับว่าเป็นการ TLC ใหม่เลยนะ และ skill คลิกขวาเมื่อลูกไฟกระทบที่พื้นผิวก็จะระเบิดออกเป็นวงกว้างนะครับ เป็นลูกบอลไฟระเบิดออกมานั่นเองนะ และ spacebar ก็แพรวๆเหมือนเดิม และถ้าหิวก็ไม่ต้องห่วง มีไมโครเวฟติดตัวด้วยนะจ๊ะ ตัวที่ 9 Thorny Dragon น้องหนาม ถิ่นอาศัยของมันอยู่แทบทุกที่ จะเจอมากเจอน้อยแล้วแต่พื้นที่ การทำให้มันเชื่องได้ต้องทำให้มันสลบไร้สติ และเราก็ถือโอกาสนั้นทำให้มันเชื่อใจ โดยการนำอาหารที่มันชอบไปให้มันกินนั่นเอง ได้แก่เนื้อสัตว์ทุกชนิด อ่านก็ทำได้ไม่ยาก เลเวล 40 ก็ทำได้แล้ว จุดเด่นของมันที่เห็นชัดๆเป็นตัวที่ตัดไม้ได้ดีมากๆ น่าจะดีกว่าแมมมอสซะอีก แถมยังลดความหนักของไม้ลงอีก 50% อีกด้วยนะ ไม่ได้มีแค่ไม้นะครับ มีหินด้วยนะ แล้วก็อะไรอื่นอีกมากมาย รับรองว่าโลกนี้ร้อนแน่ๆ จอมตัดไม้ทำลายป่าอยู่นี่เอง ตัวที่ 8 Mantis ตั๊กแตนตำข้าว จุดที่มันตำข้าวอยู่ก็จะอยู่แถวนี้เลย แต่การจับมันมาได้ค่อนข้างยุ่งยากนะครับ เพราะว่าอาหารที่มันกินในแผนที่นี้มีเพียงแค่อย่างเดียว Dead Worm Horn นั่นเอง แต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ภาคนี้ Dead Worm หาโคตรง่ายเลย แม่งโผล่มาที 3-4 ตัว อะไรจะเยอะขนาดนั้น หลังจากได้มาแล้วก็นำไปไว้ที่ hotkey เลข0เลย พร้อมกับใส่กีลี่และยากันแมลง แล้วก็ย่องเข้าไปป้อนได้เลย ต้องระวังอย่าให้มันรู้ตัวนะครับ ไม่งั้นจะไม่สามารถป้อนได้ ถ้าขี้เกียจเดินตามก็คีบมันมาใส่ trap ได้เลย อ่านก็ craft ได้ที่เลเวล 45 สำหรับมันก็เป็นได้หลากหลาย role เลยนะ เอาดาบไปใส่ให้มันก็ใช้วิชา 2 ดาบ เอาไม้บ้องไปใส่ก็เป็นนักเลงหัวไม้ตีแม่งจนสลบเลย เอาอีเตอร์ไปใส่ก็เป็นนักขุดเหมือง และสุดท้ายพอถือขวานก็จะเป็นนักสุดยอดตัดไม้ทำลายป่า ไปไปไปอยู่กับ Thorny Dragon เลย ตัวที่ 7 Rex ผมไม่เล็กนะครับ ไม่ต้องพูดถึงสรรพคุณเยอะเลยนะครับ หลายๆคนก็น่าจะรู้กันดีแล้วนะ วิธีจับนั้นก็แสนจะง่ายเพียงแค่ทำให้สลบแนะนำอาหารให้ป้อนเลยก็เป็นพวกเนื้อทั่วไป และผลตอบแทนหลังจากที่มันตื่นแล้วเนี่ย ก็ทำได้หลากหลายอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นล่าเนื้อเก็บเวลตีบอส หรือยืนเทพไปวันๆ Nice ตัวที่ 6 Jerboa เล็กพริกขี้หนู เจอได้ง่ายได้ทั่วแผนที่ ถ้าอยากได้น้องมาเลี้ยงก็ต้องทำให้มันสลบนะครับ แล้วก็นำพวกพืชผักผลไม้ไปป้อนให้กับมันนะ ส่วนอาหารที่น้องชอบที่สุดก็คือ Plant Species Wild Seed บริเวณที่หาได้ก็จะเป็นบริเวณแถวแหล่งน้ำนะครับ บริเวณไหนมีน้ำเนี่ยก็ให้นำตัวที่สามารถฟาร์มเบอร์รี่ฟาร์มผักได้เนี่ยไปฟาร์มแถวๆนั้นนะ ก็จะได้ Plant Species Wild Seed มาแล้วนั่นเอง ส่วนอีกวิธีนึงก็คือวิธีฆ่าพ่อแม่แล้วก็จับลูกนั่นเอง Easy หน้าที่หลักๆของเจ้า Jerboa เนี่ยเอาไว้เป็นนักพยากรณ์อากาศตัวจิ๋วนะครับผมแบบแม่นยำ 100% เตือนอันไหนเนี่ยอันนั้นมาแน่นอนนะ ไม่ว่าจะเป็น Lightning Storm Sandstorm Heat Wave หรือว่า Raining นะ บางทีก็จะมาแบบ combo นะครับผมระหว่าง Lightning Storm กับ Sandstorm นะ และยังสามารถลดน้ำหนักของทุกอย่างได้อย่างละ 50% อีกด้วยนะจ๊ะ ตัวที่ 5 Rock Elemental ไอหิน วิธีจับแบบง่ายก็ให้ทำ trap นะครับผม แล้วก็ล่อมันเข้าไปใน trap แล้วก็ทำการยิงมันด้วยป้อมปืน cannon นะ จะเป็นอะไรที่สลบง่ายมากๆเลยนะครับ สลบง่ายกว่า Rocket Launcher อย่างนะ อาหารที่กินก็แนะนำเป็น Extraordinary Kibble หรือว่าเป็น Sulfur นะ ถ้าเป็นหินเป็น clay เนี่ยมันจะขึ้นช้านะครับ เป็นตัวที่เหมาะสำหรับ PVP มากกว่า PVE นะ พอสามารถลด damage ทุกอย่างที่ได้รับลง 50% นะ ผู้เล่นจึงนำมันเนี่ยไปใช้ในการแทงป้อมปืนนั่นเองนะครับ พวกการโจมตีกายภาพหรือว่าการโจมตีโดยคลิกซ้ายหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยจะโดนลด damage หมดเลยนะ ยกเว้นของเจ้ากีกานะครับ เพราะว่าเจ้ากีกาจะกัดเจ้าโกเลมเนี่ยแรงมากๆเลยนะ แล้วคุณผู้ชมล่ะครับผมเอาเจ้าโกเลมเนี่ยไปทำอะไรกันบ้าง ส่วนอานั้นก็ craft ได้ที่เลเวล 70 นะครับ ตัวที่ 4 Megatherium แมลงจ๋าหนีข้าทำไม อาจจะเป็นเพราะความสามารถของ buff Insect Killer เมื่อ Megatherium ฆ่าพวกแมลงจะเพิ่มความเสียหายที่สร้าง 250% และลด damage ที่ได้รับ 75% แต่ถ้ามี buff นี้แล้วไปโจมตีพวกแมลงก็จะสร้าง damage ที่มากกว่าปกติ รวมๆแล้ว damage อยู่ที่ 375% เลยนะครับ และแน่นอนนะแผนที่นี้แมลงเยอะมากนะ ถ้าพูดถึงในแผนที่นี้เนี่ยถ้าตัวที่ต่อกรกับเจ้า Death Worm ได้ดีเนี่ยก็จะเป็นเจ้าตัวนี้แหละครับไปฆ่าพวกแมลงเพื่อเอา buff แล้วก็ไปสู้เจ้า Death Worm นะ ส่วนถ้าเป็นแผนที่ The Island เนี่ยก็คงเหมาะที่สุดจะเอาไปลงบอสแมงมุมนะ วิธีจับนั่นก็แสนง่ายเพียงแค่ล่อมันเข้าไปใน trap แล้วก็ยิงให้สลบได้เลย ต่อจากนั้นก็เสิร์ฟเนื้อให้มัน ส่วนอาร์ก็สามารถ craft ที่เลเวล 52 3. Thylacoleo แผลที่ฉีกยังไม่เจ็บเท่าโดนถีบไข่ อะไรอะสำหรับถิ่นอาศัยพบได้บริเวณขวาสุดของแผนที่ วิธีจับยังไงก็ต้องมี trap นะครับ ไม่งั้นเลือดหมดตัวก่อนแน่นอนนะ พอล่อมันเข้าไปใน trap แล้วก็ทำการยิงมันสลบได้เลย แล้วก็นำเนื้อมาป้อนให้กับมันเลยนะครับ เวล 51 ก็ขี่ได้แล้ว เป็นอีกตัวที่ครบสูตรใช้ในการต่อสู้ก็ดีเพราะสามารถมอบ debuff Gnash ให้กับศัตรูเราได้ ซึ่งจะทำการลดเลือดทีละ 5% ของเลือดทั้งหมด ยิ่งเวลา buff ใกล้หมดเท่าไหร่เลือดก็ยิ่งลดเร็วตามนะครับ บอกเลยว่าตัวไหนที่เลือดได้เยอะเนี่ยตายโหงไม่รอดแน่นอน เป็นตัวที่กัดแล้วโคตรมันเลยครับ กัดทีนี่เลือดกระจาย แถมใช้ในการเดินทางได้สะดวกอีกด้วย ไปได้ทุกพื้นที่เลย ไม่ว่าจะสูงแค่ไหนก็ไปถึง ไม่มีคำว่าสูง วัดได้หากใจถึง 2. Fasolasuchus ลูกครึ่งดินแดนเผาไหม้ ตัวใหม่ล่าสัตว์ พบได้ตามขอบแผนที่บริเวณเนินทราย เป็นลูกครึ่งระหว่างกิ้งก่ากับจระเข้ วิธีจับก็ไม่ได้ยากเท่าไหร่ เพียงแค่มี grenade และ ghillie และบริเวณเนินทรายนั้นเราก็จะเจอกองทรายเป็นจุดๆไปนะครับ ให้ทำการปา grenade ไปที่กองทรายเหล่านั้นนะ หลังจากการระเบิดเจ้า Fasolasuchus ก็จะโผล่ขึ้นมา ให้เรารีบเข้าไปกด E เพื่อขี่มันทันที หลังจากนั้นก็พามันไปชนกับก้อนหินเพื่อทำให้มันวิงเวียนศีรษะจนกว่ามันจะสลบ และระวังหน้าผาไว้ดีๆด้วยนะครับ เพราะอาจจะทำให้มันดีดเราลงจากหลังได้นะ ส่วนหินที่ให้ค่าสลบเยอะสุดก็จะเป็นหินเกลือนะครับ สำหรับคนที่ถามว่าทำไมค่าสลบถึงเยอะกว่า อาจจะเป็นเพราะว่ามันแข็งกว่าปกติทั่วไปหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ เพราะว่า dev ไม่ได้เขียนอธิบายไว้ พอสลบแล้วก็นำเนื้อไปป้อนได้เลย เวล 70 ถึงสามารถขี่ได้ ความสามารถก็สุดแสนจะ OP คลิกซ้ายกัดไปทีก็ทำให้ติด debuff เจาะเกราะไปอีก ลดความต้านทานความเสียหาย 25% คลิกขวาก็ปัดฝุ่นเข้าตาทำให้ศัตรูตาบอดและหนีไป ถ้าเราไม่อยากจะสู้ก็กด spacebar เพื่อมุดทรายหนีได้ ระหว่างอยู่ในทรายก็สามารถพุ่งออกมากัดได้โดยการกดคลิกซ้าย พุ่งออกมากัดมันไม่เฟี้ยวพอ กดคลิกขวาก็สามารถสร้างทรายดูดตรึงศัตรูได้ ถ้ากดคลิกซ้ายอีกทีก็จะเป็นการดูดศัตรูลงไปในทราย เพื่อสร้างความเสียหายมหาศาลใช้ได้แม้กระทั่งกับเจ้ากีกาถึงแม้แผนที่นี้จะไม่มีก็เถอะ ส่วนไททานโนซอร์นั้นดูดไม่ได้นะจ๊ะ ตัวสุดท้ายอันดับที่1 Wyvern น่านฟ้านี้เป็นของข้า นักรบคู่ Wyvern ถ้าอยากได้มาในครอบครองเนี่ยก็ต้องไปเสี่ยงที่รังของพวกมันนะ อยู่บริเวณซ้ายสุดของแผนที่เพื่อที่จะขโมยไข่ของมันนั่นเอง ซึ่งการจะได้มานั้นแสนยาก เพราะไอ้พวกนี้บินไวมาก ถ้าตัวที่เราใช้ไปขโมย speed ไม่ดีพอรับรองขิตแน่นอน ซึ่งในภาค Ascended เนี่ยดันเอาการอัพ Movement Speed ออกซะงั้น แต่ถ้าเป็นเซิร์ฟของเราเองก็สามารถติ๊กเลือกคืนกลับมาได้ แต่ถ้าเป็นเซิร์ฟ Official เนี่ยน้ำตาตกแน่นอน บางคนก็อาจจะสร้างป้อมปืนรอไว้ด้านบนนะครับ แล้วก็ลากเข้าไปให้ป้อมปืนยิงนะ ก็ถือว่าเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ดีอยู่เหมือนกันนะ พอได้ไข่มาแล้วก็ทำการฟัก แต่ยังหมดแค่นั้นนะครับ เพราะว่าพวก Wyvern baby เนี่ยจะกินนมของแม่ๆมันเท่านั้นนะครับ ไม่กินเนื้อหรือว่ากินเบอร์รี่ใดทั้งนั้น ก็ต้องลำบากเราไปลากพวก Wyvern ตัวเมียเนี่ยมายิงให้สลบเพื่อเอานมอีก กว่าจะโตเนี่ยไม่ใช่ง่ายเลยนะครับ แต่พอโตแล้วนั่นแหละก็คุ้มเลย โดยจะมีทั้งหมด 3 ธาตุ ไฟ สายฟ้า และพิษ จะพิษทำไม จะต่างกันที่ความสามารถคลิกขวา ตัวไฟก็พ่นไฟ สายฟ้าก็พ่นสายฟ้า ตัวพิษก็พ่นพิษ จะบอกทำไมเนี่ยคนก็รู้กันอยู่แล้วปะแต่ก็ให้ระวังกันด้วยนะครับ เพราะว่าความสามารถเหล่านี้เนี่ยสามารถโดนกันเองได้นะ โดยเฉพาะคนขี่อย่างเราสำหรับใครที่เคยเล่นเนี่ยก็น่าจะเป็นเหมือนผมนะครับ เวลาที่ขี่เจ้า Lightning Wyvern เนี่ยหรือว่า Wyvern ธาตุสายฟ้าเนี่ย ในขณะที่กดคลิกขวาอยู่เนี่ยแล้วเผลอไปกด E เรียบร้อยครับผม โดนไฟฟ้าดูดสิครับรออะไร เพราะว่าไอ้พวกไดโนเสาร์ในเกมนี้หรือว่าอะไรต่างๆสิ่งมีชีวิตในเกมนี้เนี่ยมันชอบมองเรานะครับผมขณะที่เราไม่ได้ขี่มันนะกดออกจากอานปุ๊บหันหน้ามามองเราสายฟ้าที่มันพ่นอยู่ก็มาพ่นใส่เราสิครับจะรออะไรคิดไปตามๆกัน นอกจากนั้นจะเดินทางไปไหนก็แสนง่ายด้วยความเร็วของมันแล้ว Easy Travel แถมยังแอบจิกไดโนเสาร์จรกลับมาบ้านได้อีกด้วยมันมีแต่หมาจรแมวจรไม่ใช่เหรอวะอันนี้ไดโนเสาร์จรได้ไงเนี่ย เป็นยังไงกันบ้างครับผมชอบกันหรือเปล่าสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะในวันสงกรานต์ที่ผ่านมาคุณผู้ชมไปเล่นกันที่ไหนบ้างครับในจังหวัดของตัวเองเนี่ยไปเล่นที่ไหนก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ให้ผมหน่อยนะสำหรับผมเนี่ยปีนี้ก็เป็นปีแรกนะครับผมที่ไม่ได้เล่นสงกรานต์นะไม่รู้เพราะอะไรมันร้อนเกินไปจนขี้เกียจออกจากบ้านหรือเปล่าแต่ก็ไม่เกี่ยวนะครับเพราะว่าปกติก็เล่นตอนกลางคืนนะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยสำหรับใครที่กดแล้วก็ฝากแชร์ไปให้เพื่อนๆด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของผมนั่นเองสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอขอบคุณและกราบสวัสดีครับ เจอกันครับ
恋してにんちりばんばなたかにんちりばんばんるんるんるん花びらも舞う。